You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับ วันนี้ก็มีทุนมา300กับค่าย MCB168 ครับโอเคครับมาดีครับกับสาวถ้ำอีกเช่นเคยครับมา จะไปทุน300ก็หมุนไปดีครับแบบนี้มาถึงตาแรกก็โดนเลย มา300 bet 10ว่าจังไหน ว่าจังไดขี่มา อุ้ยวายเกิดโดนเจขี่จังไดขี่บ่มา บึกบึกเงียบจอย ว่าจังได นอนาง เอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเงียบจอยเลย โดนเจครับแบบนี้ ไว้ไม่เกิด ไปยาวๆเลยไม่มีอะไรครับผมก็กวนๆอย่างนี้นะครับ อย่าถือสาผมนะครับ ว่ายังไง โอ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อุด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 เงียบจ้อย ว่าจังไดคิวคิว คิวคิว ดูดจืยเงียบจ้อยไปยาวๆแบบนี้ต้องยาวๆ เหลืออยู่150ครับ นี่300แล้ว150ก็หายไป150ว่าจังไดเนาะนางขอหน่อยขอหน่อยมึงโดนมา3ไปต่อเลยแล้วกันยาวๆไหลยาวๆ บึกกดกดรีบกดรีบจ่ายรีบหนีไหมเนี่ย บึกเงียบจอยเงียบจอยปันหอยในรูแล้วตอนนี้อยู่ในรูก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบึ้งวายเกิด11เจมามีวาย162บึกมีวาย24ต่อไม่ต่อโดน free spin ทุกคน free spin 10 ครั้งครับ bet 10มาลุ้นกันลุ้นลุ้น มือ12คูณ4มา ปึ๊ก116จัดไป10มาไม่มา สวยคูณ6มาแล้วแบบนี้เบิก30วายมาว่ายังไง1,800โอ้โหตัวคูณแตกหนัก ตัวแพงเข้าโอ้โห1,800ครับสวยงาม อะไรมันจะขนาดนี้ตัวคูณแพงมาแหมตกใจเลยครับเมื่อกี้ เห็นบวกมา1,800บาทโอ้ยตกใจหลายๆเลยมึงโดน10วายเกิด ยังไง192มาดิครับก็มาดิครับกับการเตอดิครับ200 200อีก4ครั้งว่ายังไงโดน36ว่ายังไงว่ายังไง3ครั้ง จังไหน2 2อุ้ยโดน เอว่าไงเจมาแทน เออุ้ยไม่มากับกอดเอาไปอีก300โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้ โดน โดนโดนแบบนี้โดน144ว่าไงครั้งสุดท้ายว่าไงเงียบจอยโอ้โหรางวัลรวมมา จังไหน2,600ครับโอ้โห สุดจัดประหลัดบอก แม่บึ้งวายโดนเจมาวายมายังไงเงียบจอย โดนอีกไหมไม่โดนเลยไม่โดนเลย6 6อุ้ยได้มา6จึงบิจึงบิจึงบิว่าไงเงียบจอยไม่โดนไปดิ18ตัวเคช่องแรกว่าไงแม่มีแต่เอครับ เอ3ดอก เงียบจอยเลยเบ้ยเบ้ยเงียบจอย ยังไงเคว่าไงเงียบจอย10มาดิครับวายมา2 3 4คิวช่องแรกว่าไงไม่มีครับมีแต่เคครับ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวครับ2,800ครับโอเคครับวันนี้ก็ได้กำไรมา โอ้โคตรคุ้มครับวันนี้น่าจะพอแค่นี้นะครับโอเคครับกำไรเห็นเห็นครับครับขอบคุณครับ